สวัสดีค่ะ สถานการณ์การเมืองไทยช่วงนี้เอ่อต้องบอกว่าน่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับ หลังตำแหน่งนายกว่างลง เขาก็กำลังหาคนใหม่กันอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งพรรคก็ต้องพิจารณาเลือกแคนดิเดตจากบัญชีเดิมที่มีอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตามกฎหมายตอนนี้ก็เหลืออยู่ท่านเดียวคือคุณชัยเกษมนิติสิริ
ค่ะ แล้วข้อมูลเรื่องนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ ทั้งข่าวทั้งสัมภาษณ์ทั้งบทวิเคราะห์
ใช่ครับ มีทั้งจากเอ่อผู้เกี่ยวข้องโดยตรง หรือคนนอกที่มาวิเคราะห์ก็มี วันนี้เราก็เลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เอาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาดูมาประติดประต่อกัน
ดีเลยค่ะ มาลองกลั่นกรองข้อมูลที่อาจจะดูเอิ่มสับสนนิดหน่อย หรือบางทีก็เหมือนจะขัดกันเองนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะท่าทีของคุณชัยเกษมเอง แล้วก็เรื่องที่คนพูดถึงเยอะๆอะค่ะ อัศวินขี่ม้าขาวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ครับ น่าสนใจมากครับ เริ่มตรงที่คุณชัยเกษมแสดงท่าทีแรก ๆ ก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือมีภาพข่าววันที่สองกันยาที่ผ่านมา คุณชัยเกษมเดินเข้าพรรคหน้าตายิ้มแย้มเลย
ค่ะ นักข่าวก็รุมถามเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แล้วพอถามว่าพร้อมเป็นนายกไหม ท่านตอบชัดเลยนะ พร้อมครับ
อือหือ ชัดเจนตรงไปตรงมา
ใช่ครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอมีคำถามอื่นตามมานี่สิครับ
ยังไงคะ
พอถามเรื่องอัศวินขี่ม้าขาว
อ๋อ ประเด็นนี้
คุณชัยเกษมหัวเราะเลยครับ แล้วถามกลับว่า ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด
อ้าว ตอบแบบนี้เหรอคะ
ครับ ซึ่งปฏิกิริยาแบบนี้แหละครับ มันเลยเปิดช่องให้คนตีความไปต่างๆ นานาว่า เอ๊ะ ท่านหมายความว่ายังไงกันแน่
จริงด้วยค่ะ มันชวนคิดว่าไม่รู้จริง ๆ หรือว่าเลี่ยงตอบ หรือมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับครับ ซึ่งก็มีคนเอาไปตีความต่อ อย่างคุณพันนิกาวานิช
ค่ะ จากคณะก้าวหน้า
ครับ คุณพนิกามองว่าไอ้ท่าทีเรื่องอัศวินเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณว่าเพื่อไทยกำลังแบบว่าถ่วงเวลา
ถ่วงเวลาเหรอคะ ทำไมคะ
อาจจะรอดีลใหม่ หรือเปิดทางให้อัศวินตัวจริงเข้ามา ซึ่งอาจจะเป็นคนนอกบัญชีหรืออาจจะนอกระบบไปเลยก็ได้
โห ตีความไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ แต่มองอีกมุมหนึ่งนะ ฝั่งแกนนำเพื่อไทยเองก็ออกมาปฏิเสธทันทีเหมือนกัน
ใครคะ
อย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ให้สัมภาษณ์วันเดียวกันเลย ยืนยันว่าในที่ประชุมสสเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องแคนดิเดตนายกใหม่เลยนะ
อ้าวเหรอคะ ทั้งที่คุณชัยเกษมก็เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ คุณสุริยะย้ำเลยว่าไม่มีอัศวินขี่ม้าขาวแน่นอน คือไม่มีคนนอกเข้ามาแน่
เป็นการสยบข่าวลือจากแกนนำโดยตรงเลย
ๆ ครับผม และคุณสุริยะยังเล่าอีกเรื่องด้วยนะ ที่น่าสนใจ
เรื่องอะไรคะ
คือคุณทักษิณชินวัตรวิดีโอคอลเข้ามาในที่ประชุมสสด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน
เข้ามาให้กำลังใจบอกประมาณว่า เออ ถ้าเป็นอะไรก็ให้อยู่ด้วยกันทำนองนี้ครับ เหมือนส่งสัญญาณให้สสสามัคคีกันในช่วงนี้
อืม ก็ดูเหมือนเป็นการกระชับภายในพรรคนะคะ ในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้
นานสิครับ ข้อมูลสองด้านนี้มันเลยดูแบบว่าสวนทางกันนิดๆนะครับ
ใช่ค่ะ ด้านหนึ่งตีความว่าอาจจะรอคนนอก อีกด้านแกนนำก็บอกไม่มี แถมคุณทักษิณก็เน้นสามัคคีภายใน
ครับ มันก็เลยน่าคิดว่า เอ๊ะ ตกลงสถานการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งจุดที่จะช่วยให้เราเข้าใจคุณชัยเกษมได้มากขึ้น ก็น่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณชัยเกษมเองเลยนะคะ
ใช่ครับครับ ที่สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ อันนั้นให้รายละเอียดเยอะเลย
เริ่มจากเรื่องสุขภาพก่อนเลยไหมคะ เพราะหลายคนก็เอ่อเป็นห่วงเรื่องนี้
ได้ครับ คุณชัยเกษมยืนยันเลยนะว่า ตอนนี้สุขภาพแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ ดีจังค่ะ
ครับ แม้จะเคยมีอาการสโตรกมาก่อนเมื่อหลายปีก่อน แต่ตอนนี้คือกลับมาใช้ชีวิตปกติ ตีกอล์ฟได้ ความคิดความอ่านก็ยังเร็วเหมือนเดิม
ค่ะ งั้นก็เคลียร์ข้อกังวลเรื่องสุขภาพไปได้เปราะหนึ่ง
ครับผม แต่ประเด็นที่เอ่อทำให้หลายคนแปลกใจมาก น่าจะอยู่ช่วงต้นๆของสัมภาษณ์เลย
คือเรื่องอะไรคะ
คือคุณชัยเกษมยืนยันหนักแน่นเลยครับว่า ตอนนั้นน่ะยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการเลยนะ จากผู้มีอำนาจในพรรคเพื่อไทย
หา จริงเหรอคะ ไม่มีการติดต่อเรื่องทาบทาม หรือว่าจะเสนอชื่อเป็นนายกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านยืนยันว่าไม่มีเลย
โห อันนี้น่าแปลกใจมากนะคะ เพราะตามกฎหมายท่านคือแคนดิเดตคนเดียวที่เหลืออยู่ในบัญชีแล้วนี่นา
นั่นสิครับ มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในพรรคกันแน่ ทำไมดูเหมือนล่าช้าหรือว่ามันไม่ชัดเจนยังไงกัน
หรือว่าพรรคยังไม่แน่ใจจริง ๆ หรือกำลังมองหาทางอื่นอยู่ มันก็อดโยงกลับไปเรื่องอัศวินขี่ม้าขาวไม่ได้นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วพอคุณสรยุทธ์ถามย้ำเรื่องนี้แหละ เรื่องความหมายของคำว่าอัศวินขี่ม้าขาวเนี่ย
ค่ะ แล้วคุณชัยเกษมอธิบายว่ายังไงคะ
ท่านก็อธิบายขยายความนะครับ บอกว่าไอ้คำว่าอัศวินขี่ม้าขาวที่ท่านพูดไปตอนแรกอ่ะ ท่านไม่ได้หมายถึงคนนอกระบบ หรือคนนอกบัญชีแคนดิเดต แบบที่หลายคนเข้าใจกัน
อ้าว แล้วหมายถึงอะไรคะ
ท่านหมายถึงว่าเอ่ออาจจะมีแคนดิเดตนายกจากบัญชีของพรรคอื่นก็ได้ ที่จะก้าวขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ หมายถึงแคนดิเดตในบัญชีของพรรคอื่นที่ยื่นไว้กับกกตตอนเลือกตั้งน่ะเหรอคะ
ใช่ครับครับ ท่านใช้คำว่ามันเกิดมาจากที่อื่นก็ได้ พรรคอื่นคือยังอยู่ในระบบในบัญชีนี่แหละ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการตีความที่ต่างออกไปเลย ก็ลดความกังวลเรื่องคนนอกระบบไปได้หน่อย แต่ก็ยังสะท้อนว่าตอนนั้นท่านก็ยังมองว่ามันไม่แน่ไม่นอน
ถูกต้องครับ แล้วพอถามถึงความรู้สึกส่วนตัวล่ะ ว่าอยากเป็นนายกไหม
ค่ะ ท่านว่าไงบ้าง
คุณชัยเกษมครับท่าทีชัดเจนนะครับว่าไม่ได้มีความต้องการหรือแบบว่า กระเฮี้ยนกระหือรือจะต้องเป็นให้ได้
อือฮึ
ท่านบอกว่าถ้าพรรคเห็นว่าท่านช่วยบ้านเมืองได้ก็ยินดีทำ ท่านพูดว่าถ้ามีอะไรที่จะใช้ให้ทำผมทำได้ผมก็ยินดีทำ
ค่ะ ก็คือพร้อมถ้าพรรคเลือก
ใช่ครับ แต่ท่านก็บอกอีกนะ ว่าถ้าสุดท้ายพรรคไม่เลือก ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็มีความสุขดีกับครอบครัวอยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับพูดติดตลกนิดๆด้วยว่าถ้าไม่มายุ่งกับผม ผมก็สบายๆอะไรทำนองนี้
โห ท่าทีดูสบายๆ ไม่ยึดติดตำแหน่งเลยนะคะ
ครับผมท่าทีแบบนี้น่าสนใจนะ คือพร้อมทำงาน แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแสวงหาอำนาจเพื่อตัวเอง
แต่เหมือนจะมีประเด็นสำคัญมากๆในบทสัมภาษณ์นี้ที่อาจจะส่งผลต่อการเมืองมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย คือเงื่อนไขที่คุณชัยเกษมวางไว้ ถ้าท่านจะต้องเป็นนายกจริงๆ
เงื่อนไขอะไรคะ
คุณชัยเกษมย้ำเลยครับว่า ถ้าเพื่อไทยเนี่ยไปทำข้อตกลง หรือไปรับปากอะไรกับพรรคอื่นไว้
ค่ะ
โดยเฉพาะเงื่อนไขเร่งด่วนที่อาจจะมาจากพรรคประชาชน อย่างเรื่องยุบสภา หรือแก้รัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
พรรคจะต้องเอาดีเทลเอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับท่านก่อน
อ๋อ ต้องเอามาคุยกันก่อน
ครับ ท่านต้องการรู้เหตุผล ความจำเป็นรายละเอียดให้มันชัดเจน ไม่ใช่แค่พรรครับทราบมาแล้วมาบอกให้ท่านทำตาม ท่านพูดชัดนะว่า ต้องรู้รายละเอียดให้มันชัดเจนซะก่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่าพรรคจะมาบอกว่า เอ้ยเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ แล้วผมไม่รู้เรื่องเลย
โห แสดงว่าท่านต้องการเข้าใจที่มาที่ไปและความสมเหตุสมผลก่อนตัดสินใจทำตาม
ถูกต้องครับ แล้วประโยคเด็ดเลยนะ ท่านบอกว่า ผมไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทำตามคำสั่งอย่างเดียว
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ
ครับ ท่านบอกต้องเอาข้อเสนอมากางให้ดู ถ้าดูแล้วเออมันมีเหตุผลมันดีก็โอเค พร้อมสนับสนุน แต่ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ไม่เข้าท่า ก็ต้องทักท้วง
การยืนหยัดจุดยืนแบบนี้สะท้อนความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะคะ
มากครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่า แม้จะเป็นแคนดิเดตที่พรรคเสนอชื่อ แต่ท่านก็สงวนสิทธิ์ที่จะพิจารณาและตัดสินใจด้วยตัวเองนะ
โดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆที่กระทบประเทศแล้วท่านก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบด้วย
ใช่ครับ ท่านย้ำว่าถ้าจะให้ผมไปร่วมรับผิดชอบด้วย ผมต้องรับรู้
การแสดงจุดยืนชัดขนาดนี้ เออ มันอาจจะส่งผลต่อไดนามิกในพรรคเพื่อไทยเองได้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ มันเหมือนการบอกว่าถ้าได้เป็นนายกนะ จะไม่ใช่แค่ทำตามมติพรรคหรือทำตามดีลลับๆโดยไม่มีคำถามนะ
แต่จะต้องพิจารณาบนหลักการเหตุผลก่อนเสมอ
ใช่ครับ ซึ่งคุณสรยุทธ์เองก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกัน ว่าเออมันน่าสนใจนะ ทั้งเรื่องที่แคนดิเดตคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ตอนแรกกลับไม่ได้รับการติดต่อ แล้วก็ท่าทีที่เป็นตัวของตัวเองมากๆ ของคุณชัยเกษมเนี่ย
ค่ะ รวมถึงเรื่องความหมายอัศวินขี่ม้าขาวที่สุดท้ายก็เคลียร์ไป
ครับผม แต่เรื่องการติดต่อก็มีความคืบหน้าทันทีหลังสัมภาษณ์จบเลยนี่คะ
ใช่ค่ะ ตอนท้ายรายการมีแจ้งข้อมูลเข้ามาว่า ทีมงานเพื่อไทยประสานให้คุณชัยเกษมเข้าประชุมพรรควันนั้นเลย ตอนบ่ายโมง
เหมือนบทสัมภาษณ์ไปกระตุ้นให้เกิด action เร็วขึ้นนะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ถึงยังไงประเด็นเรื่องข้อตกลงกับพรรคอื่น โดยเฉพาะเงื่อนไขกดดันสูงๆ อย่างเรื่องยุบสภาเนี่ย ก็ยังต้องจับตากันต่อไป
ซึ่งวันเดียวกันนั้นคุณสุรวงศ์เทียนทองรักษาการนายกก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ คุณสุรวงศ์บอกว่าการยุบสภาเนี่ยมันเป็นแค่ option หรือทางเลือกตามกฎหมายที่รัฐบาลรักษาการทำได้
ครับ
แต่ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เอามาใช้กดดันพรรคประชาชน หรือเป็นไพ่ใบสุดท้ายอะไรแบบนั้นจาก็คงยังซับซ้อนต่อไปนะคะ
ครับผม แต่ถ้าเรามองกลับมาที่คุณชัยเกษมเอง การที่ท่านย้ำเรื่องหลักการ การตรวจสอบ การตัดสินใจด้วยเหตุผลเนี่ย มันก็ไม่น่าแปลกใจนะ ถ้าดูจากประวัติหรือจุดยืนในอดีตของท่าน
หมายถึงเหตุการณ์ปี ห้าเจ็ดเหรอคะ ก่อนรัฐประหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นท่านเป็นรักษาการรัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ากดดันสุดๆ จากฝ่ายทหารเลย
ค่ะจำได้ว่ามีการประชุมที่สโมสรทบ แล้วทหารกดดันให้รัฐบาลรักษาการลาออก
ถูกต้องครับพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นเป็นผบทบกดดันหนักมาก แต่นายกรักษาการกับรัฐมนตรีหลายคนก็ไม่ยอมลาออก รวมถึงคุณชัยเกษมด้วย
ท่านยืนยันหลักการอะไรตอนนั้นคะ
ท่านยืนกรานหลักรัฐธรรมนูญเลยครับว่า รัฐบาลรักษาการลาออกไม่ได้ มันจะเกิดสูญญากาศทางการเมือง ขัดรัฐธรรมนูญที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อ จนกว่าจะมีครม.ใหม่ ท่านอธิบายเหตุผลนี้ในที่ประชุมเลยนะ
แม้จะถูกกดดันอย่างหนัก
ใช่ครับ ท่านก็ยังยืนหยัดในหลักการนั้น จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์ประกาศยึดอำนาจขาที่ประชุมนั่นแหละครับ
โห เหตุการณ์นั้นสะท้อนชัดเลยนะคะ เรื่องการยึดมั่นในหลักกฎหมาย หลักการของคุณชัยเกษม แม้สถานการณ์จะเสี่ยงมาก
จริงครับ พอมีประวัติตรงนี้ การที่ท่านมาพูดวันนี้ว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ หรือขอตรวจสอบดีลก่อนเนี่ย มันเลยดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันที
ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่เคยทำจริงมาแล้วในสถานการณ์ที่กดดันกว่านี้อีก
ใช่เลยครับ มันตอกย้ำภาพความเป็นคนมีหลักการ มีจุดยืนของตัวเอง แม้ท่านจะบอกว่าเป็นเนื้อเดียวกับพรรคก็ตาม
แต่การตัดสินใจเรื่องสำคัญต้องอยู่บนพื้นฐานเหตุผล ความถูกต้อง ต้องคุยกัน ต้องเข้าใจ และท่านต้องรับรู้ในสิ่งที่ต้องไปร่วมรับผิดชอบ
ครับผม
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน ภาพก็ชัดขึ้นนะคะว่า คุณชัยเกษม แม้จะเป็นแคนดิเดตคนเดียว และพร้อมเป็นนายก
ครับ แต่ก็มาพร้อมเงื่อนไขที่ชัดเจนมากว่า การตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องดีลกับพรรคอื่น ต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบ ท่านต้องเห็นด้วยบนเหตุผล ไม่ให้ทำตามคำสั่งอย่างเดียว
ส่วนเรื่องอัศวินขี่ม้าขาวก็เคลียร์แล้วว่าหมายถึงแคนดิเดตจากพรรคอื่นไม่ใช่คนนอก
ครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคำพูดตอนแรกกับความล่าช้าในการติดต่อช่วงแรกๆเนี่ย มันก็สร้างความสับสน แล้วก็สะท้อนว่าการสื่อสารในพรรคตอนนั้น อาจจะยัง เอ่อไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นแนวทางการทำงานของคุณชัยเกษมนะคะ ที่เน้นหลักการ ความรอบคอบ ตรวจสอบรายละเอียด แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ
คือด้วยสไตล์การทำงานแบบนี้ที่ดูสุขุม ยึดหลักการ เน้นตรวจสอบเข้มข้น ทั้งจากคำพูดปัจจุบันและจุดยืนในอดีตเนี่ย ถ้าสมมติคุณชัยเกษมได้เป็นนายกจริง ๆ นะครับ ท่าทีแบบนี้จะนำพาเพื่อไทย หรืออาจจะรวมถึงรัฐบาลผสมด้วยเนี่ย ให้ผ่านสถานการณ์การเมืองที่ซับซ้อนมากๆ ไปได้ราบรื่นแค่ไหน
อืม สถานการณ์ที่อาจจะต้องตัดสินใจเร็ว หรือต้องประนีประนอมสูงๆอะเหรอคะ
ใช่ครับ หรือในทางกลับกันจุดยืนที่เน้นความรอบคอบ การตรวจสอบ ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นความท้าทายใหม่หรือเปล่า
ความท้าทายในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ ทั้งในพรรคเองหรือกับพรรคร่วมอื่น ๆ
ครับ โดยเฉพาะถ้ามันมีดีลเดิมที่ตกลงกันแบบเร่งรีบไว้ หรือมีแรงกดดันจากข้างนอกเข้ามา จุดยืนนี้จะเป็นผลดี หรือจะเป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนรัฐบาล ท่ามกลางการเมืองที่ยังไม่นิ่งแบบนี้
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน